ดินแดนมหัศจรรย์ค้างคาว ภูคร่าวสวย ธารน้ำใส ก้าวไกลการเกษตร ถ้ำประกายเพชรตระการตา งามล้ำค่า สวนป่าห้วยปลาดุก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย ในโอกาสนี้ขอถวายการต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยม โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า จังหวัดเลยได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช 2557 โดยมีคำขวัญโครงการว่า มีศีล มีสุข สามัคคี ปรองดอง สมานฉันท์ สันติสุข นำโดยพระราชวชิรสุธี เจ้าคณะจังหวัดเลยฝ่ายธรรมยุต พระสิริรัตนเมธี ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดเลยฝ่ายมหานิกาย พร้อมด้วยพระสังฆาธิการทุกระดับ และได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยมีบุคคลสำคัญร่วมขับเคลื่อน อาทิ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย นายดำรงสอนอ้น ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย นายอนิรุทธ ต่อบวรรัตน์ นายอำเภอนาด้วง ตลอดจนผู้นำองค์กรทุกภาคส่วน ต่างตระหนักถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมแห่งสันติสุข หมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 บ้านวังเย็น หมู่ที่ 10 ตำบลนาดอกคำ อำเภอนาด้วง ได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบระดับจังหวัด ภายใต้การกำกับดูแลของพระครูจริยสารธรรม เจ้าคณะอำเภอนาด้วง เจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรม ผู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสังคมและศาสนาอย่างต่อเนื่อง ผลงานที่โดดเด่น เช่น จัดตั้งสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติ FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นวัดป่าจริยธรรม ตั้งแต่พ.ศ. 2549 เป็นสื่อกลางเผยแผ่ธรรมะและสร้างความเข้าใจแก่ประชาชน ระดมทุนสร้างตึกสงฆ์อาพาธ โรงพยาบาลนาด้วง อาคารรักษาผู้ป่วย 12 เตียง ด้วยงบประมาณกว่า 13 ล้านบาท เปิดให้บริการตั้งแต่พ.ศ. 2555 ก่อตั้งมูลนิธิคณะสงฆ์อำเภอนาด้วง เพื่อดูแลพระสงฆ์อาพาธและจัดสวัสดิการแด่พระสงฆ์และสามเณรมรณภาพ บทบาทของมูลนิธิคณะสงฆ์อำเภอนาด้วง มูลนิธิไม่เพียงแต่ดูแลพระสงฆ์หากยังให้ความช่วยเหลือแก่สังคม อาทิ 1. มอบทุนสนับสนุนสถานพยาบาลผู้ป่วยโควิดจำนวน 30,000 บาท 2. บริจาคอุปกรณ์การเรียน โรงเรียนบ้านท่าสวรรค์ 100,000 บาท สนับสนุนสร้างกำแพง 50,000 บาท และทุนการศึกษา 9,000 บาท 3. สนับสนุนการก่อสร้างที่พักผู้มาติดต่อราชการสภ.นาด้วง 50,000 บาท 4. มอบอุปกรณ์ไม้งามระงับเหตุแก่ฝ่ายปกครองอำเภอ 5,000 บาท วัดป่าจริยธรรมถ้ำผาหม้อ ประกาศตั้งเป็นวัดเมื่อพ.ศ. 2559 จัดตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเลยแห่งที่ 13 วันที่ 30 สิงหาคม พ.ศ. 2564 เจ้าอาวาสคือพระครูจริยสารธรรม ผู้ได้รับรางวัลพระราชทานผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประจำปี พ.ศ. 2565 กิจกรรมสำคัญ เช่น เปิดคอร์สวิปัสสนากรรมฐาน 7 วันทุกต้นเดือน สวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยวิถีพุทธต่อเนื่องกว่า 20 ปี มอบทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรที่สอบผ่านบาลีนักธรรม จัดบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน สามเณรใจสิงห์ จัดอุปสมบทหมู่ฟรีในสัปดาห์วันวิสาขบูชา โครงการกฐินปลอดเหล้าและกิจกรรมบุญประเพณีต่างๆ ชุมชนบ้านวังเย็น นำโดยผู้ใหญ่สุกีวรรณการ ผู้ใหญ่บ้านวังเย็น หมู่ที่ 10 ผู้มีผลงานดีเด่น ได้รับการยกย่องเป็นผู้ใหญ่บ้านดีเด่นชั้นที่ 2 จากกระทรวงมหาดไทย ผลงานพัฒนาชุมชนได้แก่ 1. โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนคุณธรรม 2. โครงการหมู่บ้านยั่งยืน 3. การจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ 4. กลุ่มเครือข่ายจิตอาสาพัฒนาสังคม 5. เงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงการบูรณาการระหว่างพระพุทธศาสนา ชุมชน และภาครัฐนำไปสู่สังคมแห่งศีลธรรม ความสามัคคี และสันติสุขตามเจตนารมณ์ของโครงการ บทสรุป บ้านวังเย็น ตำบลนาดอกคำ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย คือหมู่บ้านต้นแบบที่สามารถสะท้อนพลังของการนำหลักพระพุทธศาสนามาใช้ในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ได้อย่างเป็นรูปธรรม เกิดผลดีต่อทั้งพระพุทธศาสนาและสังคมโดยรอบ อันสอดคล้องกับพุทธภาษิตที่ว่า สีลังโลเกอนุตตรัง ศีลเป็นเยี่ยมในโลก ศีลจะส่งให้สูง ศีลจะปรุงให้สวย ศีลจะทำให้รวย ศีลจะช่วยให้รอด มีศีล มีสุข